ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นลูกที่สามนะคะ ที่มาจองไว้นะคะ อ่า เมลอนลูกนี้นะคะ ก็คือฮามี เนื้อส้มนะคะ ฉ่ำซอฟต์นะคะ อ่า เนื้อเขาจะนุ่มมากนะคะ แล้วก็เนื้อสีส้มของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีที่สวยงามมากๆนะคะ เป็นไงบ้างคะ ลูกใหญ่ไหมคะ
แล้วก็ จะแล้วก็เนื้อนิดนึงนะคะแล้วมันมันไม่ใช่ว่ามันมันถึงกับนุ่มแต่มันจะแบบกรอบกรอบแบบนุ่มๆอ่ะไม่ถึงกับว่า
นี่ กรอบนุ่มๆนะคะอ่า
จะ
แล้วก็ต้นนี้นะคะ ก็ไว้ลูกนะคะ หนึ่งต้นนะคะ เราไว้ อ่า
หนึ่งหนึ่งได้หนึ่งลูกเองค่ะแต่ว่ามันจะลูกโตมากเลย
ได้หนึ่งลูกนะคะอ๋อแต่ลูกเนี่ยเป็นลูก โอ้โห เรียกว่าไซส์จัมโบ้กันเลยทีเดียวนะคะ ตามที่เราเนี่ยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของยูมีพลัสนะคะ ใช้ตัวนี้นะคะ ไฮเปอร์พลัสเนี่ย สามารถทำไซส์จัมโบ้นะคะ อ่า อยากให้กล้องนะคะ แพนเข้ามาใกล้ๆหน่อยนะคะ นี่ โอ้โห เดี๋ยวเราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปชั่งน้ำหนักกันนะคะ ว่า ลูกนี้นะคะจะได้น้ำหนัก อ่า กี่กิโลนะคะ โอ้ย นี่ตอนนี้ก็ครบอายุเก็บเกี่ยวนะคะ ลูกนี้ก็ครบ สี่สิบ วันแล้วนะคะ อายุของลูกนะคะ ก็วันนี้เป็นวันที่ สิบ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้เรามาตัดทั้งหมดนะคะ สามชนิดนะคะ สามสายพันธุ์ด้วยกันนะคะ แล้วยังมีอีก สองสายพันธุ์นะคะ ที่เราจะมาตัดอีกประมาณวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้นะคะ วันนี้ก็ครบไป สาม สายพันธุ์ วันนี้เราก็จะมาตัดกันก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเราตัดกันเลยนะคะ โอเค เราจะตัดตรงนี้นะคะ ที่ก้านนี้นะคะ อ่า โอเคนะคะ เดี๋ยวจับลูกไว้ก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ โอเค นี่ โอเค นี่ตัดแล้วนะคะ แล้วก็ นี่ แล้วเราก็จะดึงนะคะ
ได้ไหมคะถอดถอดนี้ก็ได้ถอดอันนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้ถอดง่ายอันนี้ถอดนี้ก็ได้น้องดึงเลยน้องถือตรงนี้นะคะ
ตอนนี้อ่า
มามาช่วยกันด้วย
ช่วยกันช่วยกัน
ตัดใบออกด้วยก็ได้ค่ะตัดใบออกด้วยนะคะ
โอเค นี่
อืม
ตัดใบออกนะคะ
ตัดประมาณตรงนี้นะคะจะได้สวยๆอ่า ตัดทิ้งไปอ่า ไม่ฉ่ำแล้วเหรอคะวันนี้หรือว่ามืดแล้วคะ <laughs> อ่ามาค่ะ
โอเค
โอเคเดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักกัน
โอเค นะคะ นี่เป็นไงคะ อืม โอ้ยตัวนี้นะคะ ฮามี ฮามีเนื้อส้มตัวนี้ลูกเขาจะเรียวนะคะ เป็นลูกเรียวยาวนะคะ จะไม่เหมือนกับ Summer Orange นะคะ Summer Orange ผลเขาจะเป็นผลกลมนะคะ โอ้โห ใหญ่มากเลยนะคะ โอเค วันนี้ก็ เรามาตัดกันสามลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา อ่าลอง ชั่งน้ำหนักนะคะ ก็วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ